ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวรัชดาธนาดิเรก อดีต สสกรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ แสดงความคิดเห็นถึงท่าทีของทูต สิบแปด ประเทศ ต่อการพิจารณาคดีพรรคก้าวไกล ของศาลรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ว่า มีความหมิ่นเหม่เสมือนเป็นความพยายามแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าการพิจารณาคดีดังกล่าว ตั้งอยู่บนข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริง และพฤติกรรมอันเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูญ โดยพรรคก้าวไกลได้ดำเนินการต่อสู้คดีความตามวิถีของตัวเองแล้ว และไม่มีกลไกใดเข้าขัดขวางการต่อสู้ดังกล่าว การแสดงออกของกลุ่มทูต สิบแปด ประเทศ ไม่ว่าจะเป็นท่าทีให้การสนับสนุน เห็นอกเห็นใจ รวมถึงการประกาศไม่เห็นด้วยกับการยุบพรรคก้าวไกล ถือเป็นเรื่องผิดมารยาทอย่างมาก ทั้งนี้ขอให้คณะผู้แทนประเทศเหล่านั้น ตระหนักไว้ว่าสิ่งที่ได้ทำไป ไม่ได้สร้างประโยชน์ต่อยอดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่อย่างใด ขณะที่ประเทศไทยไม่เคยเรียกร้อง หรือแสดงออกทางใดทางหนึ่งที่เป็นการไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมของประเทศอื่นเลย ซึ่งเป็นเรื่องที่แต่ละประเทศจะต้องยึดถือให้ตรงกันค่ะ ฝากคำถามถึงการทำงานของกระทรวงการต่างประเทศด้วยว่าทำอะไรอยู่ ได้ดำเนินการปกป้องผลประโยชน์ของประเทศบ้างไหม หรือปล่อยให้ทุกประเทศต่างๆ รับข้อมูลแต่เพียงด้านเดียว จึงเป็นเหตุให้แสดงท่าทีออกมาเสมือนคนไม่รู้เช่นนี้ จึงขอเรียกร้องให้กระทรวงการต่างประเทศ แสดงบทบาทผู้ปกป้องกระบวนการยุติธรรมไทย กฎหมายไทย เพื่อหยุดยั้งท่าทีแทรกแซงประเทศของเรา หรือการยอมเป็นเหยื่อพรรคการเมือง ซึ่งสุดท้ายกระทบต่อความรู้สึกคนไทยอย่างแน่นอน